วันนี้มาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ iPhone นะครับ ตั้งแต่ iPhone เอ็กซ์ เอส นะครับขึ้นไปนะครับ ที่มีปัญหาคือจะต้องไปเปลี่ยนศูนย์ถึงจะเช็คสุขภาพแบตได้นะครับ แล้วก็ทุกวันนี้ก็เห็นกันนะครับ ตามร้านทั่วไปเขาก็บอกว่าเปลี่ยนร้านนอกก็สามารถเช็คสุขภาพแบตได้นะครับ แล้วร้านนอกก็ทำยังไงนะครับ เพราะร้านสูงนี่ศูนย์นี่เขาใช้ซอฟต์แวร์แค่เขาเอาแบตแท้มาใส่ใช่ไหมครับ แล้วก็ใช้ซอฟต์แวร์เขียนเข้าไปนะครับ ศูนย์ทำได้แน่นอนอยู่แล้ว ไม่ต้องไปห่วง ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องนั้นนะ มาพูดถึงร้านนอกเขาทำกันยังไงดีกว่านะครับ ร้านนอกเนี่ยครับ อ่า เนี่ยผมเอาตัวอย่างมาให้นะครับ เนี่ยร้านนอกเนี่ยที่เขาต้องการเลยจุดประสงค์ความสำคัญคือแบตต้องเป็นแบตคู่ตัวมากับเครื่องนั้นนะครับ เครื่องที่ต้องการจะเปลี่ยนแบตนะครับ อ่า แบตบวมแบตเสียอะไรก็แล้วแต่นะครับ ขอเป็นแบตแท้ที่คู่เครื่องมานะครับ ช่างเขาอยากได้วงจรตัวนี้ แผงวงจรบนขั้วแบตตัวนี้นะครับ ช่างเขาก็จะตัดตรงนี้ออกนะครับ อ่า แล้วก็มาใส่เซลล์แบตใหม่นะครับ ตัดอันนี้มาใส่อันนี้นะครับ เนี่ยมาใส่ก้อนนี้นะ โดยที่ใช้เครื่องมืออาร์คนะครับ อาร์คขั้วเข้าไปเลยนะครับ นะครับผมแต่จะบอกว่าในการเปลี่ยนเซลล์แบตตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นแบตมกเป็นยี่ห้ออะไรมาแล้วช่างเนี่ยเขาไปตัดออกเนี่ยเพื่อจะมาย้ายขั้วนะครับ มันเป็นการแปลงแบตนะครับ แบตมกจะหลุดทันทีนะครับ อ่า จะไม่ได้อยู่ในมาตรฐานแล้ว เพราะมีการแปลงแบตเตอรี่นะครับ อันนี้จะบอกให้เข้าใจกันก่อนนะครับ หลังจากนั้นเมื่อแปลงแบตเสร็จนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาไปใส่โทรศัพท์แล้วมันจะขึ้นสุขภาพแบตได้เลยนะครับ มันจะต้องไปใช้เครื่องอีกหนึ่งตัวนะครับ ในการเขียนค่านะครับ เขียนค่าอะไรนะครับไปรีเซ็ตรอบชาร์จจากขั้วเดิมนะครับนะครับกลับให้เป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ไปรีเซ็ตนะครับ ให้เป็นเขาเรียกว่าสุขภาพแบตให้เป็นหนึ่งร้อยกลับมาเหมือนเดิมนะครับ จากปกติแบตเสื่อมแล้วเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ใส่เลขร้อยเข้าไปโดยใช้เครื่องนี้เขียนเข้าไปได้เลยนะครับ ส่วนในบางรุ่นอาจจะต้องใช้แพรเข้ามาเสริมนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคของแต่ละที่นะครับ ก็ไปใส่แพรเสริมเพื่อใช้เขียนสุขภาพแบตได้นะครับผมนะ หลังจากนั้นก็ไปประกอบเครื่องนะครับอ่าส่วนอันนี้ผมจะมาบอกความเห็นส่วนตัวนะครับอ่าว่าผมตัวช่างเองนะครับ จะแนะนำให้ลูกค้าอะไรก่อน ผมก็มีสองทางเลือกหนึ่งถ้าอยากได้มาตรฐานเลยมาจากโรงงานแล้วใส่โบ๊ะไปเลยนะครับ ไม่ต้องมาสนใจเมนูนะครับ เมนูสุขภาพแบตนะครับ ไอเมนูเนี้ยสามารถเช็คได้กับโปรแกรม สาม ยู ทู นะครับ เสียบคอมเช็คได้นะครับ หรือไปเช็คตามร้านก็ได้นะครับว่าสุขภาพถึงเหลือเท่าไหร่ หรือใช้วิธีสังเกตเหมือนเราเมื่อก่อนนะครับว่าเอ้ยแบตเริ่มเสื่อมเก็บไฟไม่อยู่ ผมว่าอย่างเงี้ยก็พอนะครับ ไอเมนูสุขภาพแบตคนที่ดูอาจจะไม่เคยใช้ iPhone หรือใช้ iPhone อยู่แล้วไม่ได้สนใจไอเมนูนี้มันอยู่ไหนนะ มันอยู่ในเมนูเขียนว่าแบตเตอรี่แล้วมีสุขภาพแบตว่าสุขภาพเท่านี้เสื่อมไปเท่าไหร่แล้ว เมนูเนี้ยมีจุดความสำคัญมันแค่นี้นะครับ แต่ไอเปอร์เซ็นต์แบตอะไรต่างๆเนี่ยใส่แบตยี่ห้อไหนมกแบตอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันขึ้นอยู่แล้วว่าเปอร์เซ็นต์เหลือกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยแต่สุขภาพแบตเนี่ยอยู่ข้างในเนี่ยถ้าไม่ ถ้าไม่ใช่แบตแท้นะครับจากศูนย์เนี่ยมันจะไม่ขึ้นแต่ช่างข้างนอกก็เก่งพอสมควรเหมือนกันนะครับก็มาแปลงแบตเอาเอาเขาเรียกว่าเอาแผงวงจรจากก้อนเดิมเนี่ยย้ายมาใส่นะครับแต่ความสำคัญคือมันต้องเป็นก้อนเดิมที่คู่เครื่องมานะครับถึงจะทำได้นะครับนะก็ถือว่าน่าจะทุกคนจะเข้าใจนะครับวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ในรุ่น X นะครับ เอ็กซ์ เอส นะครับขึ้นไปนะครับมันถึงจะต้องมาทำย้ายขั้วอย่างนี้ถ้าถ้าเป็นรุ่นลงลงมาล่างๆเนี่ยครับเปลี่ยนแบตเตอรี่ยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเช็คสุขภาพแบตได้ทุกตัวแน่นอนนะครับจะเปลี่ยนร้านนอกเปลี่ยนร้านศูนย์เปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่นะครับมันเช็คได้นะครับอ่าก็ถือว่าทุกคนก็คงจะเข้าใจในรูปแบบการทำนะครับก็ตัดสินใจเอานะครับว่าจะเปลี่ยนแบตแบบไหนนะโดยส่วนตัวผมก็แนะนำแบบไม่ต้องเอาสุขภาพแบตนะครับไปถึงก็เปลี่ยนได้เลยแล้วมันมันได้ความมาตรฐานกว่านะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ